ว่ายน้ำ <laughs> ฮ่าฮ่า อ้าวเฮีย กูกลายเป็นนักกีฬาว่ายน้ำเลย
แต่ง แต่งไม่เสร็จ กลางแม่น้ำใส่รองเท้า
<laughs> ถอดกันถอดรองเท้ากัน เย่เย่เย่ว่าเช่ว่าเช่ว่าชีตองอะไร เฮ้ยมีคนวิ่งไปเปิดรถเหรอ อ้าวต่อย
นี่เดี๋ยวเปิดให้
เฮ้ยเดี๋ยวเค มึงเติมเออ
มาผมเปิดให้แล้วมา
เออเปิดแล้ว
นี่เอาจะเอารถยนต์เอ้ยจะเอารถตำรวจหรือจะเอารถบัส
เปิดแล้ว นี่เปิดแล้วเนี่ยได้ยางเส้นหนึ่งนี่
กูขอรถหกล้อหน่อย ไอ้เหี้ยสภ
ได้ยาง
มามามา
าพนี้คือนั่งไปไม่ต้องกลัวโดนยิงตายบัตรยักแดกก่อนไอ้เหี้ย
นี่กูเปิดแล้วนี่รถไม่มีเอายางไปก่อนได้ไหม
โอ้โห
ไหนวะไม่อายอยู่ไหนนะ
นี่ไง
ไหนวะ
รถไม่มีเอายางไปก่อน
แต่ได้หูฟังอันใหม่ว่ะเฮียอันละ10,000
เออพูดถึงหูฟังแม่งเปิดทิ้งหูฟัง อันละ 5,000 กว่าบาทไปอันหนึ่งแล้วก็10,000อันหนึ่งเว้ย
ฮะอะไร5 ล้านเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาไปทิ้งที่ไหน
คือทิ้งทั้งกล่องอ่ะจะเอากล่องทิ้งแต่ลืมไปว่ามีหูฟังอยู่
เออดีดีดี
ทิ้งไปเป็นเดือนแล้วเพิ่งนึกได้ก็จะใส่อันนี้ไงจะเปลี่ยนฟองน้ำหูฟัง จะไปหาหูฟังมาวัดซะหน่อยว่าไซส์ไหนที่หายหาไม่เจอ นึกขึ้นได้ทิ้งไปพร้อมกล่อง
ผมอยากได้คีย์บอร์ดที่มันไอ้แค่เปาไอแฮปมารีวิวอะไรเงี้ยที่มัน ถอด numpad ออกได้แล้วก็มีไอ้นั่นนะ
เอ้ย
งานตรงไหนเนี่ย
อืม
นั่นดิ ตรงนี้ไหม
เย้เย้เย้ว่าใช่ว่าใช่ว่าชีตองอะไร
เสียดายเลย
ข้าวมาพอดีเลย ไก่
เอ้า
โซชอน
ไม่ใช่มาตั้งนานแล้วเหรอ
แม่งไอ้เหี้ยร้านอยู่เดินไปหน่อยเนี่ยประมาณ100 กว่าก้าวถึงเลย แม่ง
โอ้โหก็ไม่หน่อยนะ
โอ้นับด้วยนะ
ไม่ถึง100อะถ้าคนก้าวยาวๆอะ <laughs> มีคนลง
ลงแถบไหนอ่ะมันมีคน
ลงกลางเลย
อืมมึงบ้าปะเนี่ย
เฮ้ยมันมีคนเดียวไม่ใช่เหรอเห็นคนเดียวเองอะ
สองสอง
อืมสอง
ลงตึกนี้
อ๋ออ๋อนี่ไงนี่อะไรลงดาดฟ้า
ลงตึกนี้อะลงปั๊มน้ำมัน
โห ดาดฟ้าที่ไม่มีที่อะไรเลย
ไม่มีเอี้ยอะไรเลย เออเจ็บไปดิกู
ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ตึกปิงส้มอ่ะ
ตึกส้มเหรอ
กับปั๊มน้ำมันอืม ลุยเลย
ลุยเลยเดี๋ยวกูเป็นกำลังใจให้
เออ <laughs> ไม่เอายังไม่มีเกาะ
เอ้ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวมีเสือคนใหม่มานี่หว่าใช่ปะไอ้หนังไอ้นั่นอะ
เหลือ
เวีย
ไม่ใช่ใครอะไม่รู้
เวียไง
เฮ้ย
ชื่ออะไรเสือโหยเหรอ
อืมเออลุงเงี่ยม
ตัวหวย เฮ้ย ปั๊มระเบิด
เฮียปวดท้องวะทำไมเข้าเกมปุ๊บปวดท้องเลยวะ
มวนท้องเหรอ
เออรู้สึกมวนท้องกระวนกระวาย
เป็นธรรมดาตอนผมลงออกศึกครั้งแรกๆผมก็เป็นแต่พี่ก็ชินเอง
ออกศึก
อืมบวชมาเหรอ
<laughs> ออกศึก
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยอ๋อนึกว่าแบบว่าเฮ้ยเฮ้ยเจอคน
เอ้ยอ้าวด่าพี่บอมเฉย
เออว่ะ
ไอ้หมอนี่คบไม่ได้
อะไรมึงก็ใส่ร้ายไอ้เหี้ย
มันนี่คบไม่ได้จริงๆเนี่ย
ผมเหรอ
พี่เจมส์ใช่ไหม
มึงไงไว้สัส
อ้าวพี่ก็ได้ยิน
กูไม่ได้ยินอย่างนั้น เฮ้ยใครวิ่งใต้ตีนกู
อะไรไม่ชอบใส่ร้าย
ไปไหนแล้วเนี่ยมันไม่เห็นออกเลย
ไปมันหลอกมึง
อยู่กับพี่แล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว
ไม่กระสุน
เจอแล้วอยู่
เข้าไหม
โอ้โหปลาไม่เข้าด้วย
หน้าต่างนี้หน้าต่าง
เข้าดิอันนี้เข้า
มาไปไหนวะ มาไปดักนะมาไปดัก
เออ
อ๋อเฮียตึกไม่มีสองตึก ข้างล่างน็อก
สวย
สวย
มีข้างบนอีกตัวหนึ่ง
แล้วเหลือข้างบนเหรอ
ข้างล่างอยู่หน้าเอ้ยข้างบนอยู่หน้าต่างนี้
แล้วมันขึ้นยังไง
โอ้ยมันระเบิดระเบิดระเบิด ระเบิดเฉย มาปลาผิด
ตามหน่อยตามหน่อย อุ้ยลูกซองไอ้เหี้ยลูกซองลูกซองระวัง
โอ้ ย เอ้าแล้วกูเข้าผิดเหรอเข้าผิดฝั่งเหรอ
สวยสวยสวย
เอ้าเนี่ยเข้าผิดชั้น
โอ้
สวย
ก็เมื่อกี้ไทยใบดาวกูสองคนก็ตายเมื่อกี้เนี่ยไอ้ที่เขายังหลงทางอยู่เลยสัตว์
โห
<laughs> กูเข้าไปตึกนู้น
จริง <laughs>
<laughs> กูก็หาตั้งนานมันอยู่
ดี
ฉันสามารถฝากชีวิตไว้กับใครได้บ้าง
ไหน
ใครก็ได้ที่ไม่ใช่พวกกูแน่ๆละ
ไอ้เหี้ยหลง ตึก มี M4 เนี่ยใครเล่นบ้างเนี่ย M4
ไม่ใช่พวกเราแน่ๆละอาใช่ไหม
เออ กูยังหลงเลย
ใครเอาคูณ4ป่ะ
เอา
เจไม่มี scope เลยใช่ไหม
มีแค่คูณสามอะ
เออคูณ3ไปแรกกูไหม กูแม่งเล่นไม่ถนัดว่ะ scope ไกลๆ
มีใครเอา first ปะ
ลองชิมให้หลานดิว่ากินได้เปล่า
รถมีสี่แล้ว ทำไมมีแค่สองตัวเองวะ มันไม่มากันเยอะกว่านี้วะ
มาลงแค่สอง
ไป คูณ4ไป
เพื่อนไม่ครบไอ้พวกเนี้ย
เฟิร์สไม่เอาเฟิร์สไม่เอาเฟิร์สเยอะแล้ว
ไปลงแค่สองคน
เฟิร์สกูมี7อะ
เฮ้ยน้ำมีเจ็ด ไอ้ยน้ำมีห้าแล้วก็เฮ้ยเจอตู้ว่ะ
ลูกซองก็น่าสนใจนะเนี่ย ไม่เจอ SMG บ้างเลยวะ
ผมทิ้งไว้บ้านไหนไม่รู้ UMP อะ
อยากได้ MP5K
ขอลอง test ปืนหน่อย
สเตอร์
โหนึกว่าบั๊ก ที่ไหนได้เมาส์แบตหมด
มาเล่นเอกกันได้ปะ
เฮ้ยทีเด็ด
กูสลับอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนี่มัน K2 นี่หว่าเล่น K2 ดีกว่ามั้ยเนี่ย
พี่ลินป่วย
เรามาถึงประเทศเขาแล้ว
ป่วยการเมืองเปล่า
เฮ้ยใครแจ็คพอตวะ
เออ กู
โอเค
มี muzzle brake อีกอันหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวแจกจ่ายน้ำ
เอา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 
มีใครเอาไหมครับ
เอาน้ำไหม
เอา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 
เอาน้ำเหรอ
ไม่ใช่เอา water break
เอาตูด
อืม
อืม
ก็ปะท้อง
มีน้ำตั้งเยอะไม่มีใครเอาใช่ไหม
มาดิมาเอาดิ
รถอยู่ไหนวะเนี่ย
พี่เจมส์
กำลังวิ่งไป
ทุกคนครับรถอยู่ไหนครับ
นี่ไงรถ นู่น
อ่ะ muzzle brake กูหายเลยทีนี้
อยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะ ได้ยัง
รถกลางเมืองไม่มีเหรอ
ได้ละ
โหโคตรไกลเลยกูไปเอารถ นี่
เฮียเมากูเบิ้ลว่ะ กุ๊ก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 
เอาอีกแล้วเหรอ
กุ๊ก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 เฮ้ย
เฮ้ย
ปัญหาโลกแตก คืออะไรเฮ้ยพร้อมกัน
ไม่ หนวกห
แจ็คพอูต
พอด
ผมมีน้ำเยอะมากเวทป๋อง
กุ๊ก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 
ทิ้งอะ ทิ้งน้ำ 10ป๋องแล้ว
กุ๊ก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 
เยอะเกิน
เฮ้ยเดี๋ยวเราอยู่ในวงนี่หว่า ไปเข้าน้ำแป๊บนึงได้ไหมเนี่ย
เออ
ได้
ขอกินไก่แป๊บนึง รอมันอยู่ในนี้
ได้
เอารถมาให้ก่อน
ได้
เนี่ยว่ารถมาให้นี่
ได้หมด
รถนี้ยิงได้ข้างหลังสองคน
ถ้ามีคนมาโทรเฟซมานะ
โอเคเลยเหรอ
<laughs>
โอเคเดี๋ยวไปนอน
เดี๋ยว
มึงกล่าว
รอแล้ว
กินใจ
ไปนานเลยเหรอ
อือฮึ
มึงกล่าวไปนานขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> มันหอมมันหอม
จะมีคนมาโทรปลุกกูเนี่ย
<laughs>
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอกินแป๊บนึง
แยก แยกย้ายไหมแยกย้าย
<laughs>
แยกย้ายนอน
ไม่เจอแม็กเสริมเลยว่ะ ไปกันหมดเลยเหรอวะ
ไม่ไม่ไม่ผมอยู่
โอ้โห
ไปเข้าวงเว้ย บาย
อ๋อ เฮ้ยแล้ว ไม่เจอแม็กอ๋อโอเคเจอแล้ว
ไอ้ใบวิ่งมาขึ้นรถ ไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้ใบวิ่งมาขึ้นรถแล้วก็ไปนั่งกินต่อมั้ง เขานั่งรอบนรถเร็ว
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อ่ะเสียงฮอ
อ๋อเสียงฮอ
ไปยัง
ดูนี่ก่อนนะ
เออไปอยู่
ตามละ
เฮ้ยเฮ้ยไป
อ้าว
เนี่ยเกือบโดน พี่อาร์ตรงนี้มีแม็กธรรมดา
ได้แล้วได้แล้ว ผมเห็นว่าวิ่งวิ่งกันอยู่นะบวกกันอยู่ แตกหนึ่ง ยิงรถให้หมด เฮ้ยมันทอนวะ ทอนหรือมันลูกหลงวะ
ปิงส้มปิงส้ม เอ้ยไม่ต้องขึ้นมาเล่นหมดก็ได้มั้ง นี่นี่นี่ข้างถนนคนนึง เอ้ยสองนัดตรงนี้ตรงนี้
จริงเหรอ
นี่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  เอ้ยอีกนัดหนึ่งอ้าวโหไม่ดาว
นี่กูยังอยู่อีกเลย
อยู่ดิ
กูนึกกูตายห่าไปแล้วเนี่ย ไหนโอมายังไง
รู้
มึงเพิ่งตื่นใช่ไหมเนี่ย
มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่โรงเห็ดเนี้ยปิงฟ้า
แต่ไปกินไก่เสร็จแล้วเหรอ
อย่างเลยกินชิ้นสองชิ้นเนี่ย
ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไป
ใครมีน้ำเยอะมั้งวะกูมีน้ำบอกเดียว
ผมดรอปให้ในรถสามกล่อง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อ้าวเฮียรถบัส
เออหักไปตรงนั้นเออนั่นแหละแล้วก็เลี้ยวซ้าย เออเอาได้ไหม เออโอเคขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
แป๊บนึง
ไปไหนอะ
ขอกระสุนเขียว
ตรงนี้ก็มีศูนย์เขียวเนี่ย60
ไม่มีว่ะ
นัดเนี่ย
เอ้าติด
โอ้ยก็ขึ้นรถมาซีแล้วไปลงอีกฝั่งสีหนุ่มเออไปลงไปลงฝั่งนู้น
เอาต๊อดหน่อยดิ
เอ้าเอาทำไมลงฝั่งนู้นวะ
เฉย
เอ้ยมันติดกล่องมัน
ฮะ
ฝั่งนู้น
วงถึงตัวแล้ว
ปิงฟ้านะไปปิงฟ้านะ
รับทราบมีคนเหรอ
ไม่รู้
ใครอยู่หลังกูว่ายิงกระสุนอานี่ว่ะยิงหมดแล้วบอกกูนะกระสุนอะ
เดาแล้วค่อยบอกได้ไหม อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย เอา
เจอแล้วตรงนี้
เฮียไอสัตว์แม่งเข้า
ไปหลังเข้าไปหลังเข้า
โอ้โหหลังมาอีก
โอ้โห
โอ้
เฮ้ย
เนี่ยซ้าย
โห
หันไม่เห็นพอดีเลยโทษ
ขวาเลย คุณภาพด้วยเนี่ยโดนซ้ายขวาเลยว่ะ
นี่
เปิดมันเยอะเกินว่ะไม่ได้ยินเลยเลย
ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
<coughs>
หูอื้อ
ไอ้เหี้ย ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้โห damage อย่างเหี้ย
กูหนักกว่ามึงอีก
แล้วกูไปช่วยเหลือตอนไหนวะเนี่ย <laughs> damage ศูนย์เนี่ย